งานด้านการศึกษา เป็นงานสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาติ เพราะความเจริญและความเสื่อมของชาตินั้น ขึ้นอยู่กับการศึกษาของพลเมืองเป็นข้อใหญ่ จึงต้องจัดการศึกษาให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอิ่มจิตต์ งามพรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสองห้องห้องน้อย ขอนำเรียนผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ พัฒนา ส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ผลลัพธ์ ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1. IQA Award สถานศึกษาขนาดเล็ก ประเภทรางวัลชมเชย 2. ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับสถานศึกษาเป็นไปตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด100%นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์เป็นไปตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด100% 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษา ทั้งงานวิชาการ บริหารงานบุคคล งบประมาณ บริหารทั่วไป เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พัฒนาการบริหารกิจการนักเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผลลัพธ์ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา รางวัล นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประเภท ผู้บริหาร ด้านการบริหารจัดการ รางวัล สถานศึกษาปลอดภัย 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม มีแผนปฏิบัติการที่นำไปปฏิบัติจริง บรรลุเป้าหมาย คำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า พัฒนาหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล ส่งเสริม สนับสนุน การสร้าง การมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และได้รับรางวัลนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประเภท ผู้บริหาร ด้านการบริหารจัดการ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ จัดระบบให้บริการในสถานศึกษา ด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา สร้างเครือข่าย และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง นำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการลงมือปฏิบัติจริง 6. ด้านการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ใน 7 ประเด็น 1. การอ่านออก 2. เขียนได้ 3. คิดเลขเป็น 4. รับผิดชอบ มีวินัย และจิตอาสา 5. ครู นักเรียนมีความปลอดภัย 6. ยกระดับผลสัมฤทธิ์ และ 7. ระบบประกันคุณภาพภายในเข้มแข็ง ด้วยการใช้นวัตกรรมเด็กดี 12S Model ผลลัพธ์การพัฒนา 1. นักเรียนอ่านออก 80%2. นักเรียนเขียนหนังสือได้ 80% 3. นักเรียนคิดเลขเป็น 80% 4. นักเรียนมีความรับผิดชอบ มีวินัย และจิตอาสา 80% 5. ครู นักเรียนมีความปลอดภัย 100% 6. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระตั้งแต่ระดับ 3 ขึ้นไป 80% 6. โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายในที่สอดคล้องกับมาตรฐาน และมีผลการประเมินในระดับดีเด่น 80% 7. ด้านการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ร่วมวางแผน ร่วมทำงานการบริหารโรงเรียนให้บรรลุเป้าหมายและเกิดประโยชน์ 8. ด้านการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาวินัยและจรรยาบรรณวิชาชีพ ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และด้านคุณธรรม ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และยึดถือเอาพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 เป็นแนวทางในการดำรงชีพ